อยากเทรดทอง 5 นาที แต่ไม่อยากลุ้นมั่ว ระบบนี้เข้าไม้แม่นรอแค่ 1 แท่งเทียนเท่านั้น ระบบนี้ใช้ได้ทั้งทองคำและคู่เงิน หลักการคือ รอแท่งเทียนเบรกแนวรับแนวต้านอย่างชัดเจน แล้วรอแท่งต่อมากลับมาทดสอบ ถ้าทดสอบแล้วปิดกลับเข้าฝั่งเดิม เข้าไม้ได้ทันที ตัวอย่างราคาพุ่งทะลุแนวต้าน แท่งถัดมาย่อลงมาทดสอบ ถ้าปิดเขียวที่แนวต้านเดิมเข้า buy ได้ทันที ตั้ง stop loss ไว้ต่ำกว่า low ของแท่งทดสอบ ตั้ง TP ที่ high เดิม หรือว่าจะใช้ risk to reward อย่างน้อย 1 ต่อ 1.5 เท่า แต่ถ้าราคายังขึ้นแรงอาจจะเลื่อนเป็น 1 ต่อ 2 เท่าได้ด้วย อย่าลืมเทรดเฉพาะตอนที่ตลาดมีแรง เช่น ช่วงตลาดลอนดอนเปิด หรือว่าตลาดนิวยอร์กเปิด ถ้าคุณไม่อยากเฝ้ากราฟก็แค่ตั้ง alert ไว้ว่า ถ้าราคาทะลุแนวรับหรือแนวต้านแล้วกลับมาทดสอบ แล้วค่อยเข้ามาเทรดเฉพาะไม้ที่สวยจริง ๆ ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องลุ้นทั้งวัน ระบบนี้ผมใช้เวลาแค่วันละ 10 นาทีเองครับ ลองใช้ดูนะครับ ระบบ Break and Retest Candle เรียบง่ายใช้ได้จริง เข้าไม้ไม่เกินวันละ 2 ไม้ ถ้าคุณอยากเทรดเป็นระบบและมีวินัยระบบนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับ กดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆก่อนใคร